กับผมนายเรือร้อยไกรวิทย์ พงศ์สิริภควัตชั้นปีที่1รุ่นตอนงองู1เลขที่21ครับ หมู่หนึ่ง จัดรูปขบวนหมู่แถวตอนปฏิบัติ
ยิงกอตามเร็วยิงขอตามเร็ว
หมู่หนึ่งขานตำแหน่งหนึ่งผู้บังคับหมู่
สองหัวหน้ายิงกอ
สามหมวดมือคนยิงกอ
สี่คนยิงเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด 40 มิลลิเมตรชุดยิงกอ
ห้าผู้เป็นเล็กชุดยิงกอหกผู้เป็นเล็กชุดยิงกอ
เจ็ดหัวหน้าชุดยิงขอ
แปดพลยิงปืนกลชุดขอ
เก้าคนยิงเครื่องยิงระเบิดขนาด 40 มิลลิเมตรชุดยิงขอ
10ผู้เล็กชุดยิงขอ
เจ็ดพลเล็กชุดยิงขอ
หมู่หนึ่ง
หนึ่ง
จัดรูปขบวนหน้ากระดาน ปฏิบัติ
ปฏิบัติ ยิงขอนำเร็ว
หมู่หนึ่ง หมู่หนึ่ง
หมู่หนึ่ง
ขานตำแหน่งหนึ่งผู้บังคับหมู่
สองหัวหน้ายิงกอ
สามหมวดมือคนยิงกอ
สี่คนยิงเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด 40 มิลลิเมตรชุดยิงกอ
ห้าผู้เป็นเล็กชุดยิงกอหกผู้เป็นเล็กชุดยิงกอ
เจ็ดหัวหน้าชุดยิงขอ
แปดพลยิงปืนใช้กลชุดยิงขอ
เก้าคนยิงเครื่องยิงระเบิดขนาด 40 มิลลิเมตรชุดยิงขอ
10ผู้เล็กชุดยิงขอ
เจ็ดพลเล็กชุดยิงขอ